อันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการหยอดน้ำมันนะครับ หล่อลื่นน้ำมันสำหรับมิตซูบิชิ อ่า วี เอ็ม วี เอ็ม สิบเอ็ด นะครับอ่าแล้วก็ตรวจเช็คเป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ลูกค้าจองมาแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ ก็ถอดหน้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็หล่อลื่นโซ่นะครับ ทำให้สดใสนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรองกระสอบเหมือนกัน สิบเอ็ด แรงม้าดีเซลนะสองสูบ แบตเตอรี่ใหม่นะครับผมดูเช็คระบบลูกปืนอะไรอัดอัดลูกปืนให้ใหม่หมดนะครับ เกียร์มาเกียร์เป็นรุ่นรุ่นเล็กนะครับผมเกียร์สไลด์ตัวนี้มีพิเศษสไลด์คอได้บีบสไลด์คอได้ด้วยนะครับผม นะ ตู้นวดเราก็ นี่ก็โยกน้ำมันนะครับ น้ำมันโยกน้ำมันทำงานทำงานทุกอันนะครับ นี่ น้ำมันทำงาน ตู้นวดเราก็ ทายากันสนิมให้นะครับผมนะอยู่ได้ยาวๆนะครับผม อันนี้คือตู้นวด ตู้นวดก็ทากันสนิมให้ยาวๆเลยนะครับผมมาไปครับผมนี่ผมช่างเบิร์ดนะครับสวัสดีครับ